จริงๆเราต้องยกระดับแล้วรัฐสวัสดิการนี้เพื่อให้คนไทยทุกคนเนี่ยมีคุณภาพชีวิตดีขึ้น ลำพังป้าพอเป็นผู้สูงอายุปุ๊บได้หกร้อยใช่ไหมหกร้อยนี่ถ้าพูดถึงเอามาค่าน้ำค่าไฟก็ยังไม่พอเพราะค่าน้ำก็เดือนสองร้อยกว่าสามร้อย ค่าไฟก็สี่ห้าร้อยมันไม่พออยู่แล้วไง อย่างลูกสาวต้องส่งให้ป้าเขามีลูกเล็กๆนี่กำลังเรียนปหนึ่งปสองนี่ แทนที่เขาจะได้เอานั้นไปพัฒนาลูกไปพัฒนาครอบครัวเขาต้องเจียดเงิน สองพัน มาให้ป้าซึ่งเป็นผู้สูงอายุเนี่ยกลายเป็นว่าป้าส่งความยากจนไปให้ลูกไหมถ้าไม่ให้ป้าป้าเอาที่ไหนในเมื่อป้าได้แค่หกร้อยถ้าถามว่าเอออยู่มาป่านนี้ไม่มีเงินเก็บเหรอ มันมีเงินเก็บมันก็ต้องใช้ยิ่งของแพงตอนนี้ค่ะตอนเมื่อก่อนเติมน้ำมันสี่สิบห้าสิบตอนนี้ป้าต้องเติมแปดสิบกับร้อยหนึ่ง ผู้สูงอายุซึ่งได้แค่หกร้อยมันไม่พอกินคุณภาพชีวิตก็ไม่ดีเปรี้ยวหวานก็ไม่ได้กินดีนะว่ามีสิทธิ์หลักประกันสุขภาพถ้าไม่มีสิทธิ์หลักประกันสุขภาพ เหมือนสมัยก่อนก็ต้องขายงัวขายควายเอามารักษา แต่ถ้าหากว่าปรับจากหกร้อยเนี่ยมาเป็น สามพัน นะลูกหลานเราไม่ต้องส่งแล้วทุกคนก็มีสวัสดิการที่ดีมันจะได้กินเปรี้ยวกินหวานใช่ไหมยังได้เก็บออมได้อย่างน้อยเขาก็ห้าร้อยเก็บนะ ไอ้พันหนึ่งเนี่ยไปเสียค่าน้ำค่าไฟนะแล้วในชุมชนยาเสพติดลูกหลานมันก็ไม่ไปติดเพราะอะไรเพราะปู่ย่าตายายมันไม่เครียดแล้วมีเงินไม่ใช่พอมันมาขอสักยี่สิบบาทกูไม่มีแล้วเด็กไปไหนอะคะไปลักเล็กขโมยน้อยไปติดยาไปสูบยาไปดื่มน้ำท่อม มันเป็นหน้าที่ที่รัฐต้องจัดสรรให้และเป็นสิทธิที่ประชาชนคนไทยทุกคนต้องได้รับสวัสดิการนี้